สวัสดีครับ วันนี้มีรถใหม่เข้ามา1คันนะครับ เป็น Honda Phantom 200cc รุ่นลายไฟ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่รองตัวล่าสุดนะครับ ตัวล่าสุดจะเป็นลายไฟสีแดง ตัวนี้จะเป็นลายไฟสีดำเทานะครับ <coughs> ดูภาพรวมก่อนนะครับ สวยๆนะครับ รถบ้านเดิมๆ คันนี้เจ้าของจอดนานนะครับ เอามาปัดฝุ่น สตาร์ทเครื่อง คืนชีพใหม่นะครับ โอเค มาลองมาดูแต่ละจุดเลย คันนี้เป็นเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เริ่มจากชุดหน้าก่อนแล้วกัน ดูนะครับ กระจกแท้นะครับ แท้เดิม คันนี้ไม่ได้ทำสีใหม่ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้สีเดิมที่ติดมากับรถเลยนะครับ ทางผมไม่ได้เอามาบิ้วอะไรใหม่นะครับ เดิมติดรถมาเลย สภาพดีมากครับ ยังไม่เคยผ่านการบิ้วมา ไฟเลี้ยวดูครับ สมบูรณ์นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับ บอกก่อนนี้คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนยางให้ มีกันล้มมาครับของแต่งคันนี้มีแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือกันล้ม น่าจะเรียกว่าทรง ผีเสื้อหรือเปล่า นี่ครับ ดูไมล์นะครับ นี่ครับไมล์แค่ 40,000 นะครับ ไมล์เดิมแท้ๆนะครับไม่ได้ครบไม่ได้ทบรอบนะครับไม่ใช่ว่าแสนโลแล้ววิ่งมา 40,000 ไม่ใช่นะครับ อันนี้เดิมแท้เลย ครับ น็อตเดิมทั้งคัน สีถังก็ยังโอเคใช้ได้นะครับ มีรอยตำหนิตามการใช้งาน โดยรวมก็สวยอยู่ นี่ครับ มีตำหนิบ้างตามการใช้งานนะครับสภาพสีถังนะครับ แต่โดยรวมโอเคนะโดยรวมยังสวยอยู่ ดูคาบูครับ นี่คือสภาพคาบู สภาพดีมาก นะครับแห้งๆ สะอาดสะอาดนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ถ้าให้สวยกว่านี้ต้องปัดเงานะครับฝาตัวนี้ แต่ถ้าไม่ซีเรียสขี่อย่างนี้ได้เลย อ๋อดูท่อนะครับดูคอท่อ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีสนิมเท่าไหร่ นะครับ ปกติคอท่อแฟนทอมจะ มีสนิมกันหลายคัน โอเค นี่ครับน็อตแท้น็อตเดิม ท่อก็พอได้ครับมีตำหนิบ้างนะครับมีรอยขีดข่วนบ้างครับตามการใช้งาน อย่างที่บอกนะครับ โดนฟุตบาทโดนอะไรอย่างเงี้ยตอนเลี้ยว โดนลูกระนาด เบาะอันนี้เขาหุ้มมาแล้วนะครับ ไม่ใช่เบาะเดิม นี่ครับเป็นผู้เป็นริ้วๆหุ้มมาใหม่แล้ว แต่ก็มีรอยขาดอยู่นะครับ แต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับโอเค ถือว่าโดยรวมโอเคอยู่ ไฟเลี้ยวหลังก็สวย ดูสภาพโช้คครับ โช้คก็ยังสวยนะ เห็นไหม ระดับความนิ่มตั้งแค่ระดับ2นะครับ แสดงว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ ปกติถ้าโช้คที่ใช้งานนานๆแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างมันจะทรุดต้องตั้งให้ระดับ เยอะกว่านี้ อันนี้เพิ่งตั้งแค่ระดับเดียว โอเค ยางหลังก็ ถ้าดีก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็วิ่งไปก่อนได้ มีดอกอยู่แต่ก็มันแข็งแล้วแหละ พิงหลังก็สภาพโอเคนะพอได้อยู่ ไฟท้ายก็สวย ไฟสองป้ายก็สวยอยู่ ภาพดีอยู่ ดูโซ่นะครับ โซ่เริ่มหย่อนนิดหน่อยตั้งเอาครับ โซ่ยังตั้งได้ นี่ครับ ยังไม่ได้ตั้งเท่าไหร่ ยังตั้งได้อีก2ระดับ ยังโอเคพอได้อยู่สเตอร์ก็ยังดีอยู่นะครับ เห็นชัดไหมนี่ ยังดีอยู่ ก๊อกน้ำมันแท้ของเดิมนะครับ ครับ สภาพ แห้งๆอ๋อมีปั๊มมีผ้าเบรกไม่ใช่ตัวทีครับมีพักเท้าที่เป็นของแต่งอีกอย่างหนึ่ง เป็นแบบแบนแบบเล็ก ตรงนั้นก็เดิมๆแล้ว โอเคเรามาฟังเสียงดูครับ อ๋อเดี๋ยว ไม่ดูน้ำมันเครื่องด้วย นี่นะครับ น้ำมันเครื่องยังใสนะครับ เดี๋ยวนะครับทำให้ดูชัดๆหน่อย นะครับ เจ้าของรถเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว โอเคก็ไม่มีอะไรครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เสียงก็เงียบดีนะครับ รอบเครื่องลงดีนะครับคาบูดี ถ้าคาบูไม่ค่อยดีเนี่ยรอบเครื่องมันจะลงช้านะครับตอนที่เรา บิดแล้วก็ปล่อยมือนะครับ ฟังเสียงรอบเครื่องดูนะครับ ควันไม่ขาวนะครับเครื่องไม่หลวม โอเคนะครับ ระบบไฟก็ปกติ นะครับคันนี้ ใครชอบก็มีผมมี2ราคาให้เลือก38,000 บาทนะครับ รวมรับประกันเครื่องให้3เดือน รับประกันเครื่องให้3เดือนนะครับหมายความว่าขี่ๆไปแล้วเครื่องมีปัญหานะครับเอามาซ่อมฟรี แต่มีข้อแม้ก็คือว่าห้ามให้น้ำมันเครื่องขาดนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยต้องดูแลสม่ำเสมอนะครับขี่ไปไหนไกลๆต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนถ่ายนะครับอย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องขาดไม่ได้นะครับ โอเคส่วนถ้าใครคิดว่าไม่จำเป็นต้องเอารับประกันก็ ให้ไปที่ 36,000 บาทนะครับ 36,000 บาทสำหรับไม่เอาประกันเครื่องนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับ ร้านช็อปเปอร์โซนครับผมติดถนนเลย ปากซอยนนทบุรี 50 อยู่ติดถนนเลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็ตามที่อยู่ในคลิปเลย ในรายละเอียดก็มี ขอบคุณครับ